นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธรรมะสวัสดีครับ โดยธรรมชาติแล้ว มนุษย์ทุกคน รักตัวเองยิ่งกว่าคนอื่น และสิ่งอื่นใดๆทั้งสิ้น สังเกตได้จาก การกระทำ ก็มักจะทำให้ตัวเองก่อน ดังพุทธภาษิตที่ว่า นัตถิอัตตสมัง ปีมัง แปลว่า ความรักเสมอด้วยตนไม่มี ด้วยเหตุนี้ มนุษย์ จึงพยายามทำทุกวิถีทาง ที่จะแสวงหาความสุขให้กับตนเอง พยายามหนีความทุกข์ หนีความลำบาก จนบางครั้ง ทำให้เป็นคนเห็นแก่ตัว เอาเปรียบคนอื่น เห็นคนอื่นลำบาก ส่วนตัวเองสบาย แล้วพอใจ เป็นการรักตัวเองที่ผิด เมื่อทุกคน รักตัวเอง รักคนของตนเองอยู่แล้ว แต่การทำเพื่อตนเอง ต้องทำอย่างถูกต้อง และทำโดยชอบธรรม คือ เลือกทำหน้าที่ที่ถูกต้อง สุจริตให้กับตนเอง รู้จักประมาณของกำลัง และความต้องการของตน อย่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ครองตนอย่างมีสติ รู้เท่าทันสิ่งใดควรและไม่ควร คำนึงถึงผู้อื่นที่เกี่ยวข้องอยู่เสมอ เช่น พ่อ แม่ ครอบครัว และคนใกล้ชิด และไม่ควรทำสิ่งใดก็ตามที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ดังนั้น มนุษย์ และสัตว์โลกทั้งหลาย อยากได้ความสุข เกลียดทุกข์เหมือนกัน แต่มนุษย์ เป็นสัตว์ประเสริฐ ได้เปรียบกว่าสัตว์ใดๆในโลกนี้ ที่สามารถเลือกแสวงหาความสุขที่ยั่งยืนได้ สามารถทำบุญสร้างกุศลได้ สามารถปฏิบัติตนที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ในโลกมีคนมากมายแตกต่างกันไป หากคุณก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามจะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดี แต่เมื่อต้องมาเจอกับคนเห็นแก่ตัว ควรทำอย่างไรดี พยายามคิดจะเป็นฝ่ายให้ แต่พอให้ไปแล้ว ทำไมจึงคิดว่าเป็นคนโง่ การสละออกเพื่อลดความตระหนี่มีขอบเขตที่ตรงไหน เราเพียงแต่แค่ทำตามหน้าที่ของเราให้ครบ ทำความดีให้ถึงที่สุด โดยไม่ต้องไปหวังกับผลที่จะได้ เราก็ไม่ต้องผิดหวัง ถ้าผลไม่ออกมาตามที่เราคาดหวังไว้ ถ้าทำเหตุไว้ดี ผลจะออกมาดีเอง คนอื่นเห็นแก่ตัวก็เป็นเรื่องของเขา เขาทำกรรมอย่างไร เมื่อถึงเวลาที่กรรมออกผล เขาก็จะเป็นผู้ที่ได้รับรู้ผลกรรมนั่นเอง ถ้าเขาไม่เรียนรู้ เขาก็ต้องเจอกรรมนั้นซ้ำๆซากๆ เราไม่มีหน้าที่ที่จะต้องไปรับรู้หรือเร่งผลแห่งกรรมของเขา ส่วนเราทำดีเมื่อกรรมดีออกผล เราก็จะได้รับรู้ผลนั่นเอง อันนี้เป็นเรื่องของเรา คนที่ไม่สามารถรักษาศีลได้ หรือเป็นคนมักโกรธ หรือคอยเอาเปรียบเบียดเบียนผู้อื่น คนประเภทนี้ถ้าอยู่ห่างได้ ก็ให้อยู่ห่าง ถ้าไม่สามารถอยู่ห่างได้ จำเป็นต้องอยู่ใกล้ ก็พยายามไม่สนทนาด้วย ถ้าจำเป็นต้องสนทนา ก็ต้องสนทนาแต่น้อยๆ ก็พอ ควรวางอุเบกขากับการกระทำที่เราทำไป เป็นขั้นตอนทางจิตอย่างหนึ่งในพรหมวิหารสี่ เริ่มจากเมตตา คือการมีจิตที่คิดให้ความช่วยเหลือ กรุณา คือลงมือช่วยเหลือ จากตรงนี้ก็จะเห็นผลอยู่สองทาง คือสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ถ้าสำเร็จเราก็ยินดีในความสำเร็จของผู้ที่เราช่วยเหลือ เรียกว่ามุทิตา อันนี้ได้บุญด้วย แต่ถ้าเราเผลอไปอิจฉา ความสำเร็จของคนที่เราช่วยเหลือ อันนี้ถือว่าติดลบ ถ้าไม่สำเร็จ เราก็ต้องปล่อยเขาไป แต่ถ้าเราเผลอไปโกรธเขา ว่าเราช่วยเขาขนาดนี้แล้วยังทำไม่ได้ อันนี้เราติดลบอีก เราคงจะไม่สามารถไปบังคับ ไม่ให้เขาเห็นแก่ตัว อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าเขาเป็นอย่างไร คนที่ควรคบก็ควรคบ คนไม่ดีควรอยู่ห่างๆ อาจจะนำหนังสือธรรมะหรือเทปไปฝากเขาบ้าง บางทีเขาก็ยังไม่รู้ในสิ่งที่เขาเป็น ขาดคนชี้แนะ ขาดสิ่งที่นำพาไปในทางที่ถูกต้องก็ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุด คือเราเพียงแค่ทำตามหน้าที่ของเราให้ครบ ทำความดีให้ถึงที่สุด โดยไม่ต้องไปหวังกับผลที่จะได้ เราก็ไม่ต้องผิดหวัง ถ้าผลไม่ออกมาตามที่เราคาดหวังไว้ ถ้าทำเหตุไว้ดี ผลจะออกมาดีเอง เห็นคนอื่นอยากได้ แต่ของคนอื่น และเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมาก เราอย่าไปหงุดหงิดเขา นั่นเป็นเรื่องของเขา คนที่เห็นแก่ตัว วิบากกรรมก็จะตามมาเอง พระพุทธเจ้าท่านให้กายกับใจอยู่ด้วยกัน ทำอะไร อยู่ ก็ให้ใจของเราอยู่กับสิ่งเหล่านั้น เดินอยู่ ก็ให้ใจ อยู่กับการเดิน นั่ง ก็ให้ใจอยู่กับการนั่ง ให้มีทั้งศีล สมาธิ ปัญญาอยู่ด้วยกัน ถ้ากายกับใจของเราอยู่ด้วยกัน จิตใจของเราจะมีความสุข มีพลังมาก และให้เราเป็นตัวของตัวเอง อยู่กับคนหมู่มากก็เหมือนอยู่คนเดียว พระพุทธเจ้าอยากให้เราอยู่กับความดี อยู่กับการเสียสละ ไม่ตามความอยาก ให้เรา รู้จักพอ มีมากก็มีความสุข มีน้อยก็มีความสุข เพราะถ้าเราอยากได้มากกว่านั้นมันก็ไม่ได้ เพราะว่าความสุขแท้จริง มันอยู่ที่จิตใจ ถ้ากายของเราอยู่ที่หนึ่ง ใจของเราอยู่ที่หนึ่ง มันเปรียบเสมือนคนพลัดถิ่นไม่มีบ้านเป็นของตนเอง ไม่มีที่นอนเป็นของตนเอง ให้เรากลับมาหาตนเอง อย่าไปคิดมาก อย่าไปวุ่นวาย เรื่องไม่มีก็หาเรื่องมาให้ตนเอง เผาตนเอง ให้เราเผากิเลส อย่าไปตามกิเลส พยายามเบรกตัวเองไว้ หยุดตัวเองไว้ ถ้าจิตใจ มันไม่มีเครื่องอยู่ ก็ฝึกหายใจเข้าให้สบาย หายใจออกให้สบาย เราไม่ต้องทำอะไรมาก เพียงแต่ เราหายใจเข้าออกให้สบาย ฝึกมันบ่อยๆ ทุกอิ ทุกอิริยาบถ ให้เรา มีความสุข ในการหายใจ เข้า หายใจออก ที่เราฝึกหายใจเข้าออกสบาย เพื่อไม่ให้อารมณ์และสิ่งแวดล้อมมันดึงเราไป เพราะว่าลมหายใจ มันเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่มีความปรุงแต่ง ร่างกายของเรานั้น มันมีธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ มารวมตัวกัน ลมหายใจเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ถ้าเราวิ่งตามอารมณ์ ตามลาภ ยศ สรรเสริญ มันไม่มีที่จบ ยิ่งตามไป ยิ่งวิ่งไป ก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งสร้างความวุ่นวายให้กับตนเอง ในชีวิตประจำวันของเรา มันกระทบทั้งทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เมื่อมันกระทบสัมผัสให้เรารู้จักรู้แจ้งมัน เราอย่าไปตามมัน ถ้าเราตามมันไป แสดงว่า เราหลงนิมิต หลงอารมณ์ มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้อินทรีย์บารมีของเราไม่แก่กล้า ทำให้เราไม่รู้เรื่องในการปฏิบัติ สิ่งต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันก็ตามไปหมด สิ่งที่ผ่านมาแล้ว ก็เหมือนพยับแดด เดี๋ยวมัน ก็สลายไป ผ่านไปแล้วให้เรารู้จักรู้แจ้ง ตรงนี้เองที่เราจะต้องปฏิบัติ ว่าเราจะไม่ตามอารมณ์ ไม่ตามสิ่งแวดล้อมไป ถ้าเราตามไป ก็จะมีความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก มีความทุกข์มาก มีความทุกข์หลาย เลยเป็นคน ไม่มีพุทธพุทโธ เพราะพระพุทธเจ้า ให้เรา ฝึกไปทุกๆวัน อย่าไปทอดทุละ อย่าไปพลั้งเผลอ อย่าประมาท อย่าใจอ่อน มันชอบใจอ่อน คนเรานะ่ะ มันต้องใจแข็ง ใจเด็ดขาด ใจตั้งมั่น มีความซื่อสัตย์ จริงใจ ต่อตนเอง ต่อการประพฤติ ปฏิบัติธรรมของเรา อย่าเป็นคนอยู่เหมือนกับคนที่ไม่มีเจ้าของ มีจิตใจล่องลอย เหมือนคนนอนหลับแล้วก็ฝันไป วันหนึ่งหนึ่งก็ลอยไปลอยมา ไม่มีพุทโธ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน คนเราถ้าทำดีไม่หยุด มันต้องได้ดี ทำดีทั้งทางจิตใจ ทั้งคำพูด ทำดีในการกระทำให้ทำไปเรื่อย คำว่าปล่อยวางไม่ได้หมายถึงไม่ได้ทำอะไร คำว่าปล่อยวางให้เราปล่อยวางที่จิตที่ใจ แต่ธุระหน้าที่การงานของเราให้ขยันมากๆ ขยันมากกว่าเก่า เราทำเพื่อเสียสละ เพราะว่าคนเรามันเห็นแก่ตัว มันติดสุข ติดขี้เกียจ ติดสบาย ติดขี้คร้าน เราต้องทำงานเพื่อเสียสละ ถ้าเราเป็นวัยทำงาน ก็ต้องทำด้วยความตั้งอกตั้งใจให้มีความสุข อย่าไปคิดว่างานหนัก งานมาก ไม่มีเวลาพักผ่อน ถ้าเราคิดอย่างนั้นมันไม่ถูก แสดงว่าความเห็นแก่ตัวเรามาก คนเราต้องสละตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับ ให้มีความสุขกับการทำดีไปเรื่อย เราอย่าไปหลงทิศหลงทาง ทางนี้แหละเป็นทางดำเนินชีวิต ให้เราเข้าหาหนทางอันประเสริฐ การคิดก็เป็นงานอย่างหนึ่ง การพูด การกระทำให้เราพยายามปรับตัวเองเข้าหาธรรมะ คือสิ่งที่ดี สิ่งที่ประเสริฐ คนเรามันมีความเห็นแก่ตัว มันก็อยากพยายามมีโลกส่วนตัว นี่ตัวเรา นี่ลูกเรา นี่ทรัพย์สมบัติเรา กินไม่ได้ นอนไม่หลับ มีแต่เรากับเรา ถ้าเราอยากให้ทุกคนดีกับเรา มันต้องละความเห็นแก่ตัว เราต้องเอาตัวเองให้มันรอดก่อน แล้วช่วยเหลือคนอื่น พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราช่วยเหลือตนเอง ปฏิบัติตนเอง และสอนคนอื่นด้วยการปฏิบัติเป็นแบบอย่าง เป็นเยี่ยงอย่าง ถ้าไม่อย่างนั้น มันจะจนทั้งใจ จนทั้งทรัพย์สิน ลาภ ยศ สรรเสริญ เพราะความอยากมันช่วยเหลืออะไรเราไม่ได้ เราต้องเสียสละ เราให้กายกับใจมาอยู่ด้วยกัน ให้ใจมีความสุข เขาเรียกว่าคนมีสติ มีสมาธิ มีปัญญา ดำเนินชีวิตในทางที่ประเสริฐ เรามีความต้องการมากเท่าใด ความทุกข์มีมากเท่านั้น แต่ถ้าเราบรรเทาความต้องการให้น้อยลงไป ความเบาใจก็เกิดขึ้น การที่จะช่วยให้บรรเทาความอยากได้นั้น ต้องอาศัยหลักธรรมะ อันเป็นหลักคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะว่าหลักธรรมะเป็นหลักธรรมเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวัน ในชีวิตของคนเรานั้น เราต้องหายใจเข้า หายใจออก เวลาหายใจเข้า เอาออกซิเจนเข้าไป หายใจออก เอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันอยู่ตลอดเวลา จึงมีความชีวิตอยู่ได้ แต่การมีชีวิตอย่างนั้น เป็นการมีชีวิตทางกายทางวัตถุ ยังไม่มีชีวิตสมบูรณ์ ทางด้านจิตใจ การมีชีวิตสมบูรณ์ทางด้านจิตใจนั้น เราต้องเอาพระธรรมเข้ามาหล่อเลี้ยงใจ ชีวิตของเราจะสมบูรณ์ขึ้น ถ้าเราไม่ใช้ธรรมะหล่อเลี้ยงใจ ชีวิตจะบกพร่อง จะมีทุกข์ มีปัญหา หากอยู่ด้วยกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ด้วยความรัก ความสามัคคี ไม่ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน เราก็จะแตกแยก แตกร้าวกัน ความแตกแยก แตกร้าวในกลุ่มนั้น เพราะเราไม่มีธรรมะเป็นหลักใจ แต่มีกิเลสคือความเห็นแก่ตัวเป็นหลักครองใจ ซึ่งเป็นทางของอำนาจ อัตตา ตัวตน หรือความเห็นแก่ตัว ทำอะไรเพื่อตัว พระพุทธเจ้าไม่ให้เราทำอะไรเพื่อตัวเราเอง แต่ให้ทำเพื่อคนอื่น เพื่อให้คนอื่นเป็นสุข ถ้าทุกคนที่เป็นพุทธบริษัทช่วยกันคิด ช่วยกันพูด ช่วยกันทำ เพื่อให้คนอื่นเป็นสุขแล้ว โลกมันก็เป็นสุข ขุดเกลาความเห็นแก่ตัวด้วยธรรมะสอนใจ เราคิดถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่สอนให้เราขูดเกลาความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวนั้นมันแตกดอกออกช่อมาเป็นความโลภ เป็นความโกรธ ความหลง เป็นความอิจฉา ริษยา พยาบาท อาฆาต จองเวร แข่งดี ถือตัว ด้วยประการต่างๆ สิ่งนี้มันแตกดอกออกมาจากความเห็นแก่ตัว เมื่อเรามีความเห็นแก่ตัว เราก็โลภ อยากได้เพื่อตัวเรา มีโทสะ คิดจะประทุษร้าย เราจึงต้องตั้งฐานให้เป็นสัมมาทิฏฐิ โดยเฉพาะทำอะไรทุกอย่าง ต้องทำด้วยความขูดเกลาความเห็นแก่ตัวให้เบาบาง ให้น้อยลงไป ทุกเวลาทุกนาทีของชีวิต แล้วทำตนให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น การทำอะไรให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนั้น ต้องทำโดยไม่หวังอะไรตอบแทน ถ้าเราหวังอะไรตอบแทน มันก็เป็นกิเลส เป็นตัณหา เป็นการเพิ่มสิ่งโสโครกขึ้นในจิตใจ ใจไม่สะอาด ไม่สว่าง ไม่สงบ เพราะยังเอาอะไรเข้ามาใส่ใจอีกมากมาย ถ้าหากเราทำอะไรโดยไม่หวังอะไรตอบแทนแก่ตัว ทำตามหน้าที่ ทำเพราะสำนึกว่าเราเป็นผู้ที่ควรทำอะไรแก่คนอื่น เรามีทรัพย์ควรจะให้แก่คนอื่นได้ เราก็ให้โดยไม่หวังอะไรตอบแทน เรามีความรู้ควรจะแจกความรู้ให้แก่คนอื่นได้ เราก็ไม่หวังจะได้อะไรตอบแทน เราคิดอะไร เราพูดอะไร เราทำอะไร คิด พูด ทำ เพื่อการชำระล้างกิเลสในใจของเราให้หมดไปให้สิ้น ไม่หวังเอาอะไรนั่นแหละ เป็นการกระทำที่ถูกต้อง การปฏิบัติกิจในทางพระพุทธศาสนา เช่นให้ทาน ก็เพื่อการขูดเกลา รักษาศีล ก็เพื่อการขูดเกลา เจริญภาวนา ก็เพื่อการขูดเกลา ฟังธรรม ก็เพื่อการขูดเกลา ขูดเกลาจิตใจเราให้สะอาด ปราศจากสิ่งเศร้าหมองใจ ฟังเพื่อการขุดเกลา ฟังให้เกิดปัญญา แล้วนำปัญญานั้นไปเป็นเครื่องขุดเกลาจิตใจของเรา เอาไปใช้เป็นแว่นกระจก สำหรับมองดูตัวเราว่ามีความบกพร่องอะไรบ้าง เส้นทางของพระพุทธเจ้าก็คือตัวธรรมะนั่นเอง ธรรมะเป็นแผนที่บอกทางชีวิตให้เรา สังฆะคือตัวปฏิบัติ เราปฏิบัติตามนั้น ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติให้ถูกต้อง ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ เราก็พ้นจากทุกข์ได้ สมปรารถนา ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณ พระครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้และรับชมคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องธรรมะดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปธรรมะต่อไปด้วยนะครับ สาธุครับ